สวัสดีค่ะอยู่กับจูนอีซูซุปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะจูนอยู่ด้านหน้ารถคันนี้นะคะ เป็นตัว Z 4 ประตูนะคะ ตัวยกสูงสีขาวมุกคันนี้นะคะ เป็นตัวยอดฮิตยอดนิยมของจูนนะคะ ที่รีวิวมาแล้วหลายคันนะคะ แต่ว่าคันนี้นะคะที่พิเศษกว่าเพราะว่าใส่ล้อแม็กแต่งหล่อมาเลยเดี๋ยวจูนพาไปชมนะคะ ว่าแต่งหล่อแค่ไหนจะสวยแค่ไหนหรือถูกใจพี่ๆหลายคนที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่หรือเปล่านะคะ คันนี้อาจจะเป็นคำตอบให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ราคารถอยู่ที่ 949,000 บาทนะคะ เป็นสีขาวมุก แต่ถ้าเป็นตระกูลพวกสีเมทัลลิกต่างๆนะคะ พวกสีบรอนซ์เงิน สีดำ สีเทาแลมโบนะคะ ต่างๆที่เป็นเมทัลลิกนะคะ ก็จะราคาถูกกว่า 7,000 บาทนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าค่ะทุกคน ด้านหน้าตัวรถนะคะ เขี้ยวนะคะ กระจังหน้านะคะ จะเป็น 2 ชั้นแบบนี้ เป็นเขี้ยวโครเมียมตัดเทาแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆนะคะทำให้รถคันนี้ดูหรูดุดัน แล้วก็มีมิติมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ โลโก้เป็นอีซูซุโครเมียมบรอนซ์เงินแบบนี้ สวยมากๆเลยเนาะ ต่อมานะคะคือเรื่องของไฟค่ะ ตัวนี้นะคะ ไฟนะคะออกแบบมาให้ดูโฉบเฉี่ยวมากๆในเรื่องของตาไฟนะคะ แล้วก็ไฟนะคะเป็นไฟ daylight แล้วเป็น bi-LED นะคะ ส่องสว่างทั้งเวลากลางวันและก็กลางคืนเลยค่ะทุกคน ที่สำคัญนะคะ ตัวด้านหน้านะคะที่เขาออกแบบมาให้นะคะ จะเป็น เขี้ยวมาแบบนี้ 2 ชั้น เป็นไฟเลี้ยวพร้อมไฟตัดหมอกมาให้ ทำให้รถคันนี้ดูมีมิติมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของล้อแม็กนะคะที่จูนบอกมาดูด้านนี้ดีกว่า ตัวนี้นะคะจูนจัดแถมให้ลูกค้านะคะ ตามโปรโมชั่นนะคะ เดี๋ยวโปรโมชั่นเราจะให้บอกท้ายคลิป ให้ทุกคนดูเราไปก่อน <laughs> ล้อแม็กจะเป็นลายนี้เลยค่ะทุกคน อันนี้ลูกค้าก็จัดแต่งใส่ชุดครอบเบรกต่างๆน็อตต่างๆ หมุดดุมต่างๆ เป็นสีตามนี้เลยนะคะทุกคน ในเรื่องของสเปคตัวรถค่ะแน่นอนค่ะ Hi-Lander นะคะ จะมีบันไดด้านข้างแบบนี้มาให้ และบ่งบอกถึงสถานะของเขาก็คือโลโก้ Hi-Lander ตรงนี้นะคะมีมาให้เลย ไฟนะคะกรอบไฟนะคะ ตรงนี้จะมีเส้นไฟ LED มาให้ เวลาเราตบไฟเลี้ยวนะแล้วก็พริบตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็สีนะคะจะเป็น two-tone แบบนี้จะเป็นสีตัวรถตัดกับสีดำนะคะ ตัวด้ามจับประตูนะคะ แน่นอนค่ะ เพิ่มความหรูหราของรถคันนี้ต้องเป็นโครเมียมสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะคะ มีมาให้ในอีซูซุของเรานะคะ ในเรื่องของกันสาดต่างๆ อันนี้จูนจัดแถมให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ที่สำคัญนะคะ ในเรื่องของ liner มีหลายคนถามว่า liner เนี่ยแถมให้ไหมอันนี้นะคะ บอกเลยว่าแถมให้นะคะ อยู่ในครบเซตในโปรโมชั่นที่จูนจัดแถมให้ลูกค้าไม่ต้องเพิ่มใด ๆ เลยนะคะ ออกรถจบตามโปรแน่นอนค่ะลูกค้าสำหรับใครนะคะที่อยากสอบถามเกี่ยวกับ detail ต่างๆ ในการยื่นเอกสารต้องเตรียมอะไรยังไงบ้างอาชีพไหนต้องอะไรยังไงบ้าง โทรสอบถามหาจูนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0951935359 ค่ะ หรือ ทักไลน์หรือทักเพจมาได้เลยนะคะ ทุกคนจูนมีหลายช่องทางให้ติดต่อมากๆเลย มาต่อที่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็น บันไดด้านท้ายที่เป็น two step แบบนี้นะคะ ขึ้นลง 2 จังหวะนะคะ แล้วก็มีความแข็งแรงทนทานมากๆนะคะ แล้วก็กล้องมองถอยนะคะ เป็น built-in มาจากโรงงานเกี่ยวกับตัวรถเลยนะคะ ซึ่งเวลาเราถอยหลังเนี่ยมันจะขึ้นสถานะที่จอพร้อมเส้นกะระยะเลยนะคะ ทุกคน ในเรื่องของไฟนะคะ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟ bi LED แบบนี้เลยนะคะ ส่องสว่างแน่นอน แล้วก็เวลาตอนกลางคืนนะทุกคนจูนบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะ มาเดี๋ยวมาดูกันที่ภายในกันดีกว่าค่ะทุกคน เมื่อเปิดประตูมาแล้วนะคะ ภายในคันนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะรีวิวมาแล้วหลายคันยอดวิวไปกระจัดกระจายเลยนะคะ คือตัว Z เนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนัง สวยๆเลย แล้วก็เป็นเบาะหนัง Coolmax ด้วยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยหุ้มหนังทั้งหมดเป็นสีดำตัดได้เทา ออกเทาๆขาวๆอ่ะทุกคน กระจกมองข้างนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้าพับได้นะคะแล้วก็ตรงนี้จูนติดฟิล์มให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ฟิล์มจูนแถมให้เป็นเซรามิกนะคะ เซรามิกตัวดีเลยนะคะ เป็น Ultimate Film นะคะทุกคน ต่อมานะคะ เกียร์อย่างที่บอกค่ะ เป็นเกียร์ออโต้ หัวเกียร์จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกียร์ธรรมดาก็จะราคาถูกกว่านี้นะคะ ที่สำคัญจอค่ะ เป็นจอ 7 นิ้ว รองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto เลยค่ะทุกคน ระบบการใช้งานเป็นระบบภาษาไทยนะคะ ใช้งานไม่ยุ่งยากเลยค่ะทุกคน จูนจะไม่ได้ลง detail ของตัวภายในเยอะ เพราะว่า มีคลิปเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะคะ คลิปต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคลิปที่จูนรีวิวตัว Z หลักๆ อันนี้จูนอยากพาทุกคนมาดูในเรื่องของการว่าตัว Z ใส่แต่งแล้วมันจะหล่อแค่ไหน ด้านหลังเช่นเคยค่ะ ระบบตัว Z นะคะ จะเป็นแอร์ตอนหลังมาให้ สำหรับใครที่ต้องการแอร์ตอนหลังนะคะ ต้องเริ่มตั้งแต่ตัว Z เป็นต้นไปเลยค่ะ นะ มาค่ะ สุดท้ายนี้นะคะจูนก็ฝากถึงลูกค้านะคะ ที่ติดตามทั้งช่องทาง YouTube ของจูนนะคะ หรือติดตามจูนในทางช่องทางอื่นๆนะคะ ก็ฝากนะคะเป็นกำลังใจให้จูนด้วย กดไลค์กดแชร์นะคะ หรือเข้ามาดูกันเยอะๆนะคะ แนะนำเพื่อนต่างๆ มาซื้อรถกับจูนนะคะ หรือออกรถด้วยตัวท่านเอง เพื่อจะได้รู้ว่าการบริการของจูนนั้นเป็นยังไง ดีจริงไหมจากที่พูดไปนะคะลองมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ในเรื่องของการทำสัญญานะคะ แน่นอนไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ถ้าเป็นอาชีพอย่างของคันนี้เจ้าของคันนี้นะคะ ลูกค้าจูนเองนะคะ รับเงินสดนะคะ ก็ขอแค่ลูกค้ามีแบบรองเงินเดือนนะคะ หรือว่ามี statement หรือถ้าไม่ได้ statement ก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยต้องมีแบบรองเงินเดือนเนาะอย่างเคสนี้นะคะ ก็จบไปได้ตามโปรสุดท้ายนี้นะคะ ก็อย่างที่ทิ้งท้ายกันไว้นะคะ โปรโมชั่นคันนี้ออกรถเท่าไหร่เนาะโปรโมชั่นคันนี้นะคะ ออกรถนะคะ ง่ายๆ เริ่มต้นเพียง 9 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนได้จบสเปคตามนี้เลยนะคะนี่เป็นโปรโมชั่นที่จูนจัดให้ช่วงเวลานี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ จับจองเป็นเจ้าของง่ายๆนะคะ เพียงจองง่ายๆเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้น โอนจองเข้าบัญชีบริษัทนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวจูนจะมีเจ้าหน้าที่นะคะทำสัญญาให้ลูกค้าถึงที่หน้าบ้านเลยค่ะ ทุกคน หลังจากสัญญาผ่านรถมาพอดีเพราะลูกค้าจองแล้วเนาะก็มารับรถกันที่โชว์รูมนะคะ แบบนี้นะคะ พร้อมบรรยากาศอบอุ่นที่เป็นครอบครัวกันแบบนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย